But also, we don't want it to get too close to the edge. We have the seal on the base, closes on the lid, and it goes in place there. So you can eye it up or you can measure out the corners. We did that in our other video, how to do that. But what I'm gonna do here is I'm just going to eye it up a little bit.
เนี่ยนะครับ การแปลภาษา
So you can see.
ก็เป็นประมาณนี้ เสียงมันจะออกสามารถคุยได้นะครับ เรียกว่าคุยได้ มันจะมีหลายฟังก์ชันนะ ครับคือ
So they it
อ่า
back here.
คนนี้พูดมาแล้วฟังนะ ครับ
Out of the way a little bit.
คนนี้อ่าคือยังไงนะครับ คุณมาดูตรงนี้
So,
เนี่ย มันมีเยอะมากนะครับ
place.
อืม นี่นะครับ สวัสดีครับ เราก็มาดูหู product ตัวใหม่นะครับ เป็นหูฟัง wireless แปลภาษาครับ หูฟังแปลภาษาสามารถแปลภาษาได้ แปดสิบ กว่าภาษานะครับ แค่คุณสามารถใส่หูฟังแล้วก็ต่อเชื่อมต่อกับมือถือ คุณสามารถแปลภาษาและฟังภาษาได้นะครับ มาดูในตัวกล่องเลย <coughs> ตัวกล่องก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีคู่มือนะครับ บัตร วี ไอ พี สายชาร์จนะครับ ตัวตัวชาร์จนะครับ คุณสามารถต่อกับสายตรงนี้ได้นะครับ สายชาร์จตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นแถมที่หูฟัง อ่าสำหรับใส่หูฟัง หูฟังก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หูฟังเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก่อนฟะก่อนใช้อ่ะ เราควรชาร์จนะครับ แกะตรงนี้มาใช่ไหม ใส่ตรงนี้ อ่า ใส่ตรงนี้มาชาร์จแน่ไฟมันจะออกอย่างนี้นะครับ พอชาร์จปุ๊บปิดนะครับ พอปิด ปิดอย่างนี้ปุ๊บ นี่ เปิดออกมา อ่ะ เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอามาใส่หูฟังได้นะครับ ใส่หูฟังปุ๊บนะครับ คุณมาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธ อ่า บลูทูธก็จะเป็น ไอ สิบสาม แอล สิบสาม นะครับ เรียกว่า แอล สิบสาม Bluetooth แอล สิบสาม นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ย เราใช้แอปนะครับ แอปตัวนี้นะครับ แอปตัว Bluetooth Transfer ตัวนี้นะครับ ซึ่งในคู่มือมันจะมีบอกอยู่นะครับ แล้วมันจะแถมบัตรตัวนี้มาให้ มันจะเป็นบัตรบัตร บัตร วี ไอ พี นะครับ คุณสแกน แค่คุณสแกน อ่า บาร์โค้ดตรงนี้ไป แล้วโหลดแอปนะครับ มันก็จะเจอใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ผมเปิดมาใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้แล้วคุณก็ใส่รหัสสแกนไปนะครับ รหัสตรงนี้ไปนะครับ เปิดมา number ที่เท่าไหร่นะครับ ในคู่มือมันจะมีบอกนะครับ บอกว่าคุณจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ หูฟังแปลภาษาเนี่ย เนี่ย มันจะแปลภาษาให้คุณนะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่า อ่า สมมุติว่าคุณ เนี่ย คุณ อันนั้นใช่ไหม ถ้าคุณจะดูหนังนะครับ คุณดูหนัง ก็สามารถใช้ได้เลย เนี่ย สมมุติว่าผมจะแปลภาษาให้ฟังใช่ไหมครับ นี่ เนี่ย ผมเปิด เนี่ย เห็นไหม อืม อืม เนี่ยนะครับ
So those are the cover stones.
Yes. My father.
On either side.
สมมติว่าคุณจะแปลภาษาคุณกดเมนูนี้นะครับ ก็กด English อ่ากด English ปุ๊บ นี่
Where's Jackson?
กด นี่เห็นไหม นี่ Hello, what's your name?
It's okay.
นี่
It's okay. That's
นี่นะครับ เราจะทำการเปิด
That will give more cushioning as the top is closed to hold things in place.
อ่า แปล
There are two, uh, panels that are the perimeter that we're gonna be using, and one of
นี่ คุณจะได้ยินตรงนี้นะ
four pieces that come for cutting up and dividing into that system.
ครับได้ยินหูฟัง เนี่ย กด
We're not gonna do any cutting here at all, which makes it really easy.
นี่
And out of the package of pins that we have to hold it all together, we're only gonna be using two of those pins. So for my system, what I'm gonna do is first
เนี่ย คุณจะได้ยินในหูฟังตรงนี้นะครับ
put the floor down inside the case.
อืม
This is really good padding, very dense. It's gonna hold it nice and secure. And because I have this piece extra, I'm gonna lay it right on top inside here for added protection on the receiver base. Put those items in here. We'll wait on this a minute. Okay, so now these divider systems, if you look at these divider systems, they've already been pre-cut to fit in the corners.
กดใหม่นะครับแปลภาษามันจะแปล ภาษาให้
So we're gonna have one, two quarters here, and another piece, two corners on the other direction. And that way, well, I guess it would be this way. The corners will connect. I'll show you how to do that. So I, I take that piece, slide it right here inside the case, down in the base.
นี่ นะครับ
Take the other one, the opposite direction.
นี่นะครับคุณจะได้ยินจากหูฟังตรงนี้นะ ครับ
Edges match up together in the corners.
โอเค ก็สายที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ
So here, here, so that wedges up. And this is where our two pins come in. If you notice these stainless steel pins, one side's a little bit longer than the other. That helps with securing them in place one side than the other. These go down in the corners. So the corner goes down in here in place, like so. Take the other one over here. Okay, so now our perimeter is in place, and then that makes it nice and easy. I'll take this little piece here, slide it right there. Okay, so that gets our perimeter in place there.
This, but also we don't want it to be too close to the edge where the seal on the case closes on the lid and goes in place there. So you can eye it up, or you can measure out the corners. I show you that in our other video, how to do that. But what I'm gonna do here is I'm just going to eye it up a little bit. We're gonna set it in place as best I can see.
เนี่ยนะ ครับการแปล ภาษา ก็เป็นประมาณนี้
What we're gonna do is we're gonna
เสียงมันจะออกที่หูฟังนะครับ เสียงแปล
piece of back
ตรงนี้มันจะแปลออกที่หูฟังนะครับ คุณฟังได้ คุณสามารถ
corner.
อ่า คุณสามารถคุยได้นะครับ เรียกว่าคุยได้ มันจะมีหลายฟังก์ชันนะ ครับคือ
So we're gonna peel this piece back here,
อ่า ค นนี้พูดมาแล้ว ฟังนะครับ
get it out of the way a little bit,
คนนี้ อ่า คุณฟังแล้วคุณก็แปล
fold it,
นะครับ
keep that under here,
อันนี้คุณเนี่ยมันสามารถ ได้หมดเลยนะครับ
and set it up as best as we want.
ถ้าเราจะพูดพูดแล้วให้คนอื่นฟัง อันนี้มันก็แปลได้ ได้แปดสิบภาษานะครับ
Right here,
มันมีหลายภาษา ห
be
ลายภาษาคือยังไงนะครับ คุณมาดูตรงนี้
so,
เนี่ย มันมีเยอะมากนะครับ
in place,
อืม นี่นะ ครับเปิดออกมาใช่ไหมครับ
raise up.
เปิดออกมา ปุ๊บ เนี่ย เปิดออกมามันจะมีไฟอยู่นะครับ การชาร์จ การชาร์จ มันจะมีไฟอยู่ ไฟออกด้านข้างว่าชาร์จ คุณก็เสียบมานะครับ หูฟังอย่างนี้ เสียบมาใส่หูนะครับ เนี่ย เสียบมาใส่หู เนี่ย เสียบมาใส่หู อ่า เห็นไหม หูนะครับ นี่ นี่นะครับ ใส่หู ก็เวลาพูดเนี่ย เราก็เปิดโทรศัพท์ไป